กรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองลือเรื่องแหล่งธรรมะอารยธรรม 5,000 ปีธานีผ้ามีขิดธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงแรงศรัทธาศรีสุทโธปทุมมาคำชะโนดท่านอธิบดีกรมการจัดหางานท่านรองอธิบดีกรมการจัดหางานท่านผู้ตรวจราชการกรมและผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับกับผมว่าที่ร้อยโทอนุเทพศรีดาวเรืองจัดหางานจังหวัดอุดรธานีขอนำเสนอภารกิจของสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีการดำเนินการจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศพร้อมเสนอแนวทางปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีกรมการจัดหางานภายใต้การนำของท่านอธิบดีกรมการจัดหางานท่านไพโรจน์โชติกเสถียรท่านรองอธิบดีกรมการจัดหางานทั้ง3ท่านประกอบไปด้วยท่านรองสมชายมรกตศรีวรรณท่านรองบุญยวีไขว้พันธ์ท่านรองสันตินันตสุวรรณและผู้ตรวจราชการกรมเขตตรวจราชการจังหวัดอุดรธานีท่านผู้ตรวจวิชิตอินทรเจริญและท่านผู้อำนวยการกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศท่านผอ.โอวาททองบ่อมะกรูดที่สนับสนุนข้อมูลในการดำเนินการในวันนี้ในส่วนภูมิภาคสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านสยามสิริมงคลท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกำกับดูแลกระทรวงแรงงานท่านจำรัดกังน้อยและจัดหางานจังหวัดอุดรธานีว่าที่ร้อยโทอนุเทพศรีดาวเรืองช่วงที่1สรุปผลการดำเนินการจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ช่วงที่2สรุปผลการดำเนินการจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ช่วงที่ 3 กองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศช่วงที่ 4 การป้องกันปราบปรามผู้เป็นภัยต่อคนหางานไปทำงานต่างประเทศช่วงที่ 5 ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขช่วงที่ 1 สรุปผลการดำเนินการจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในรอบปีงบประมาณย้อนไปปีงบประมาณพ.ศ. 2562 สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีได้รับข้อสั่งการจากกรมการจัดหางานให้ดำเนินการรับสมัครคนหางานไปทำงานต่างประเทศดังนี้รับสมัครคนหางานที่มีความประสงค์เดินทางไปทำงานประเทศไต้หวันจำนวน 7 ครั้งมีคนหางานผู้สนใจสมัครจำนวนทั้งสิ้น 321 คนรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคคนไทยไปทำงานประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านองค์กร IM Japan จำนวน 5 ครั้งมีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 355 คนรับสมัครคนหางานไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลภายใต้โครงการ TIC จำนวน 1 ครั้งมีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 2,579 คนรับสมัครทดสอบความสามารถภาษาเกาหลีและทักษะการทำงาน Point System โดยจัดส่งตามระบบการจัดส่งแรงงานต่างชาติ EPS จำนวน 2 ครั้งมีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 10,552 คน รับสมัครคนหางานไปทำงานประเทศอื่นๆตามมาตรา 5 จำนวน 7 ครั้ง มีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 6 คน และในห้วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนของทุกปีจะมีคนหางานจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาแจ้งการเดินทางเพื่อไปเก็บผลไม้ป่าตามฤดูกาลที่ประเทศฟินแลนด์โดยในปี 2562 มีจำนวนทั้งสิ้น 367 คนซึ่งคนหางานเหล่านี้จะเดินทางกลับมาในช่วงประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมของทุกปีจะเห็นได้ว่าในช่วงสถานการณ์ปกติจะมีคนหางานมาสมัครงานเพื่อเดินทางไปทำงานต่างประเทศประมาณถึง 14,000 คนต่อปีช่วงที่ 2 สรุปผลการดำเนินการจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปี 2563 และ 2564 มีการรับสมัครคนหางานที่มีความประสงค์เดินทางไปทำงานประเทศไต้หวันจำนวน 1 ครั้งมีผู้สนใจสมัครจำนวน 15 คนรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคคนไทยไปทำงานประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านองค์กร IM Japan จำนวน 2 ครั้งมีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 258 คนรับสมัครคนหางานไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลภายใต้โครงการ TIC จำนวน 2 ครั้งมีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 3,714 คนรับสมัครทดสอบความสามารถภาษาเกาหลีและทักษะการทำงาน Point System โดยจัดส่งตามระบบการจ้างแรงงานต่างชาติ EPS จำนวน 1 ครั้งมีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 1,028 คนรับสมัครคนหางานไปทำงานประเทศอื่นๆตามมาตรา 50 จำนวน 2 ครั้งมีคนหางานสนใจสมัครจำนวน 10 คนจะเห็นได้ว่าภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีคนหางานมาสมัครงานไปทำงานต่างประเทศรวม 2 ปีคือในปี 2563 และ 2564 ลดลงเหลือเพียงประมาณ 6,000 คนเศษช่วงที่ 3 กองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศในปีงบประมาณ 2562 ถึงปีงบประมาณ 2564 มีคนหางานจังหวัดอุดรธานีสมัครเป็นสมาชิกกองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศรวม 3,537 คนคิดเป็นจำนวนเงิน 1,734,800 บาทและมีคนหางานขอรับเงินสงเคราะห์กองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศจำนวน 145 คนกองทุนสงเคราะห์เป็นเงินทั้งสิ้น 4,165,000 บาทช่วงที่ 4 การป้องกันปราบปรามผู้เป็นภัยต่อคนหางานไปทำงานต่างประเทศในปีงบประมาณพ.ศ. 2562 สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีได้รับคำร้องทุกข์คนหางานถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศจำนวน 11 เรื่องผู้เสียหาย 50 คนผู้ถูกกล่าวหา 12 คนค่าเสียหาย 2,402,400 บาทปีงบประมาณ 2563 สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีได้รับคำร้องทุกข์คนหางานถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศจำนวน 30 เรื่องผู้เสียหาย 70 คนผู้ถูกกล่าวหา 18 คนค่าเสียหาย 9,295,000 4,450 บาท ปีงบประมาณ พศ 2564 สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานี ได้รับคำร้องทุกข์คนหางานถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศจำนวน 29 เรื่อง ผู้เสียหาย 37 คน ผู้ถูกกล่าวหา 20 คน ค่าเสียหาย 3,628,590 บาท ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดอุดรธานี จับกุมดำเนินคดีสายนายหน้าเถื่อน และขยายผลตรวจยึดทรัพย์สิน เพื่อดำเนินการตรวจสอบตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน รวมถึงได้ขออนุมัติออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องทุกคนเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการให้ผู้เสียหายอื่น เรียกค่าเสียหายเบื้องต้น ช่วยลดขั้นตอนในการดำเนินคดีให้กับผู้เสียหาย ช่วงที่ 5 ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข การประชาสัมพันธ์ข้อมูลการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ยังไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เห็นควรเพิ่มเติมช่องทางการประชาสัมพันธ์ให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น ความต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศยังมีมากกว่าตำแหน่งงาน ประกอบกับการรับสมัครคัดเลือกบางตำแหน่ง มีอุปสรรคสำหรับผู้สมัครงานบางกลุ่ม ตลอดจนเงื่อนไขในเรื่องอายุ บางประเทศกำหนดไว้ที่ 39 ปี จึงเห็นควรขยายช่วงอายุขึ้นไปจนถึง 45 ปี ขยายตลาดแรงงานในต่างประเทศให้เดินทางไปทำงานได้มากยิ่งขึ้น บางประเทศรัฐเข้ามาดำเนินการจัดส่ง บางประเทศให้เอกชนเข้ามาดำเนินการ โดยรัฐควบคุมเรื่องค่าใช้จ่าย เร่งรัดการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีเจตนาหลอกลวงคนหางานไปทำงานต่างประเทศ